สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ผลิตสื่อนะคะ เป็นสื่อเกี่ยวกับในเรื่องของ วันนี้เราเรียนกันในเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ ว่า เส้นเลือดดำกับเส้นเลือดแดงนั้นนะผ่านเข้าไปสู่ปอด กระบวนการจากฟอกจากปอด เข้าสู่หัวใจห้องด้านไหนด้านไหน ไปหล่อเลี้ยงร่างกาย แล้วก็เข้าสู่ปอดอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็หลังจากที่เราได้ผลิตกันแล้วนะคะ เราก็จะมาทดลองนะคะ ทดลองโดยมีทนายนะคะ เป็นคน ฉีดหลอดเลือดสีแดงนะคะ อันนี้ก็เป็นสีน้ำนะคะ ที่นักเรียนได้เตรียมไว้นะคะนักเรียนดูนะนักเรียนขยับเข้ามาดูได้มายิ้มมา ขยับเข้ามา ดูได้ค่ะเริ่มเลยไป อันนี้นะคะ เลือดก็จะเริ่มจากปอดนะคะ มาเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้ายนะคะ ไปสู่ล่างซ้ายนะคะ ไปนะคะ แล้วก็ พอไปถึงล่างซ้ายเสร็จปุ๊บเนี่ย ไม่พอเดี๋ยว นะคะ แล้วก็จะไปเข้าหัวใจห้อง บนขวาแล้วก็ตอนนี้ก็ทางเดินของเส้นเลือดแดงนะคะ ก็ไปตามส่วนหล่อเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ จนมา เลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ มาตามนี้เลยนะคะ อันนี้คือเส้นทาง พอผ่านการมาเลี้ยงลำเลียงเลี้ยงเข้าไปส่วนต่างๆของร่างกายแล้วนะคะ เลือดของเราก็จะเปลี่ยนสีไปนะคะเริ่มเลยลูกไป อัดเข้าไป อัดเข้าไปเยอะๆเนี่ย ก็จะเลือดของเราก็จะกลายเป็นเลือดดำนะคะ เลือดดำไปเรื่อยๆลูก ไปเรื่อยๆมันหลุดอะ จับไปสิใครจับตรงรอยต่อไปคนนึง ไปนะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่พอทำยังไงดีเดี๋ยวกดไปเลยกดอัดเลย กดเลย ไปเรื่อยๆนะคะ เลือดดำของเราอ่ะก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนักเรียนดูมันจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆจนไปถึงปอด ตอนนี้มันไปถึงปอดแล้วนะคะ หยุดค้างไว้ลูกค้างไว้ไม่ต้องกดแล้วนะค้างไว้ไม่ต้องกดละค้างไว้จับไว้ก่อน พอมันไปถึงปอดตรงนี้แล้วนะคะ พอเส้นเลือดดำของเราอ่ะไปถึงปอดแล้วอ่ะ มันก็จะไปผ่านกระบวนการตรงปอดก็คือกระบวนการของการฟอกเลือด โดยมีแก๊สออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปอะค่ะ มาฟอกอยู่ตรงนั้นทำให้เส้นเลือดดำเลือดดำที่เข้าไปสู่ปอดอะก็จะกลายเป็นสีกลับมากลายเป็นสีอะไรอีกครั้งหนึ่งลูก มันจะกลับมาเป็นสีแดงอีกครั้งหนึ่งพอมันกลับเป็นสีแดงอีกครั้งหนึ่งมันก็ผ่านกระบวนการเหมือนเดิมก็คือไป ฟอกแล้ว พอเป็นสีแดงแล้วมันต้องไปไหนต่อลูก มันก็วนกลับมา มาเป็นเส้นทางของเส้นเลือดแดงที่ทนายบีบเมื่อกี้อีก มาหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของเราอีกรอบหนึ่งเข้าใจไหมคะ มันผ่านหัวใจไหมลูก ผ่าน สรุปแล้วหัวใจเรามี